โอ้ยหลุดไอสัตว์
เล่น เท็กซี่สเลครับของกล้อง
จะเป็นอย่างไร เมื่อตระกูลหน้าเหมือนมาเยือนโรงภาพยนตร์
ผมขอตัวก่อนนะครับท่านพ่อ โอ้ ทำอะไรกันอยู่คะ
True ID บั้งไฟฟิล์มและพระนครฟิล์มภูมิใจเสนอภาพยนตร์ชิงสมบัติวุ่นวายนักกับการผลิตทายาทอภิมหาตระกูลร่ำรวย วงคำเหลา จำเป็นต้องมีผู้สืบสกุลจากทายาทเพื่อสืบทอดอภิมหาสมบัติของตระกูล
ตามกฎของบ้านวงคำเหลาแล้ว ต้องมีทายาท สืบสกุล ทรัพย์สมบัติและเงินสดและในธนาคารและอสังหาริมทรัพย์ต้องตกอยู่กับทายาทผู้สืบสกุลเท่านั้น
ท่านพ่อชายแก่ผู้เฝ้ารอทายาท
ชายใหญ่เอ้ยเมื่อไหร่จะมีลงมีหลานให้พ่อลูกเอ้ยพี่ละมน ว่างๆก็นำชายใหญ่หน่อยลูก ถ้าพ่อไหวพ่อเอาเองลูกพ่อไม่ไหวจริงวันลงวันเดาเสียหมดแล้วลูกเออเยอะแค่ ครับจะเลย
ชายใหญ่ผู้มุ่งมั่นในการปั๊มทายาท
เอ๊วันนี้ สักดอกดีไหมคุณพี่ละมน ถ้าจะ work บรรยากาศมันให้
พิรมนสะใภ้ใหญ่ความหวังของตระกูล
พระจันทร์ที่นี่สวยกว่ากรุงเทพมากเลย ปะ พี่ละมนเดี๋ยวดึก เผื่อเช้ามีล้างหน้าไก่
หญิงกลางผู้ดื่มด่ำในรสพระธรรม
จำเริญพรพี่ชายใหญ่หญิงกลางมีของดีมาให้ค่ะนี่พี่มีกลิ่นตัวมีขี้เต่าเหรอถึงเอาสารส้มมาให้พี่เนี่ยนี่มันเป็นหินมงคลนี่ถ้าไปถูท้องพี่ละมนนะติดเลยล่ะเจริญพร อเล็ก
ชายเล็กน้องชายคนเล็กเด็กเกรียนอัจฉริยะ
ชายเล็กเอาลูกพ่อไปตั้งทำไมลูกพ่อยังไม่ตายเดี๋ยวพ่อลุกขึ้นอาจจะหัวนอกพื้นตายก็ได้ พี่ชายใหญ่ครับชายใหญ่ โชคดีครับ ครับ
อะไร ที่นัดกันไว้ไม่ใช่อย่างนี้
หญิงน้อยน้องสาวคนเล็กแต่อกใหญ่
เอายาถ่ายเนี่ย ผสมกับแชมเปญและก็ให้อีพีละมันกินซะมันจะได้ขี้แตกตาย
เลวขนาด
อีเอื้องมึงหัวเราะแบบสะใจให้กูฟังหน่อยสิ หัวเราะแบบพระเอกสมัยเก่าให้ฟังหน่อยสิคะ พอแล้วไม่เอาละได้ดังใจเลยสะสมให้แล้ว
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ นิด
เรื่องราวแย่งชิงอภิมหาสมบัติของตระกูลวงคำเหลาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในโรงภาพยนตร์